สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ สัตว์วิญญาณจำนวนมากใช้เวลาทั้งคืนด้วยความชื่นชมและเสียใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มาถึงจุดคอขวดความรู้สึกนี้เกิดขึ้นโดยวิญญาจารย์ที่ขาดความกล้าที่จะเป็นผู้ทดสอบกลุ่มแรก วิญญาจารย์จากโรงเรียนซือไหลเคอร์มีอารมณ์ดีขึ้นท้ายที่สุดหัวอยู่เห้ามาจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ พวกเขาเชื่อว่าพวกเขามีโอกาสได้รับจิตวิญญาณในอนาคตแต่ทว่าวิญญาจารย์ภายนอกรู้สึกหดหู่ใจ พวกเขาไม่สามารถอยู่ในเมืองซือไหลเคอร์ได้ตลอดไป ทันทีที่พวกเขาจากไปพวกเขาจะไม่มีวันได้สัมผัสกับการหลอมรวมจิตวิญญาณ เห็นได้ชัดว่าจะมีความสนใจของวิญญาจารย์จำนวนมากหวังว่าหัวอยู่ห้าวจะช่วยให้พวกเขาหลอมรวมกับจิตวิญญาณเขาแทบจะไม่สามารถจัดการกับวิญญาจารย์จากโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้ด้วยตัวเอง ในเวลานี้โรงเรียนซือไหลเคอร์ได้แสดงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อาวุโสของศาลาเทพสมุทรระบุทันทีที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ประสบความสำเร็จในการวิจัยจิตวิญญาณพวกเขาก็จะพยายามกระจายมันไปทั่วทั้งทวีปและไม่เก็บไว้เพื่อตนเองกองกำลังเสริมทั้งหมดยอมรับคำสัญญานี้พวกเขารู้ว่าโรงเรียนซือไหลเคอร์จะไม่มีวันคืนคำในทวีปโต้หลัวศักดิ์ศรีและชื่อเสียงของเมืองซือไหลเคอร์นั้นยิ่งใหญ่มากเพียงใด ถ้าพวกเขาบอกว่าพวกเขาจะทำพวกเขาก็จะทำถ้าไม่อย่างนั้นพวกเขาคงไม่เปิดเผยความลับของจิตวิญญาณกับทุกคนตั้งแต่แรก วิญญาจารย์ส่วนใหญ่เข้าใจแนวคิดของโรงเรียนซือไหลเคอร์ท้ายที่สุดแล้วความขัดแย้งระหว่างวิญญาจารย์และสัตว์วิญญาณก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในทวีปต้นหลัวที่อยู่อาศัยของสัตว์วิญญาณทั้งหมดยกเว้นป่าใหญ่ชิงโตได้หดตัวลงเป็นเวลาหลายพันปีอันเนื่องมาจากการเพิ่มขึ้นของวิญญาจารย์และวิศวกรวิญญาณโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาวิศวกรวิญญาณส่งผลกระทบต่อสัตว์วิญญาณอายุสิบปีและร้อยปีหากเป็นเช่นนี้ต่อไป มนุษย์จะทำอะไรได้บ้างเมื่อไม่มีพลังวิญญาณอีกต่อไป ในเวลานั้นแม้แต่เครื่องมือวิญญาณที่ต้องใช้พลังวิญญาณก็ยังไร้ประโยชน์ น้อยคนมากที่จะเป็นวิญญาจารย์ การปรากฏตัวของจิตวิญญาณช่วยบรรเทาความขัดแย้งระหว่างมนุษย์และสัตว์วิญญาณ ตราบใดที่พวกมันสามารถแพร่พันธุ์ได้ มันจะชะลอการลดลงของสัตว์วิญญาณ และให้เวลาพวกมันในการสืบพันธุ์แน่นอน การก่อตัวของจิตวิญญาณยังคงต้องการสัตว์วิญญาณ และมีสัตว์วิญญาณเพียงไม่กี่ตัวที่ใกล้ตายดังนั้น จิตวิญญาณจึงไม่สามารถแก้ไขความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับสัตว์วิญญาณได้อย่างสมบูรณ์ แต่บรรเทาได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น แต่ทว่านี่เป็นการเริ่มต้นที่ดี ด้วยการวิจัยจิตวิญญาณบางทีโรงเรียนซือไหลเคอร์อาจจะได้รับความก้าวหน้ามากขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นหากพวกเขาพบวิธีที่ดีกว่าในการเปลี่ยนวงแหวนวิญญาณ ก่อนที่จิตวิญญาณจะปรากฏตัว วิญญาจารย์หลายคนคงเคยพูดจาโผงผางกับแนวคิดนี้ แต่ทว่าทันทีที่จิตวิญญาณปรากฏตัว วิญญาจารย์คนที่พูดนั้นก็ตกตะลึง สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขามั่นใจในโรงเรียนซือไหลเคอร์มากขึ้น ด้วยความสำเร็จของการวิจัยและการทดลองเกี่ยวกับจิตวิญญาณหัวอยู่เฮาสามารถชดใช้ความผิดพลาดครั้งก่อนของเขาที่โรงเรียนซือไหลเคอร์นอกจากนี้ผู้อาวุโสที่หัวรุนแรงในศาลาเทพสมุทรเช่นผู้อาวุโสซ่งและผู้อาวุโสซวนไม่แม้แต่จะเชื่อว่าปัญหานี้เป็นความผิดของหัวอยู่เฮา เช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่ท้องฟ้าในระยะไกลเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวหัวอยู่เฮาตื่นจากการทำสมาธิและปล่อยเนตรปีศาจสีม่วงของเขาเป็นประจำเพื่อเริ่มต้นการฝึกฝนของเขา จากนั้นเขาก็สำรวจร่างของจิตวิญญาณและวิญญาจารย์และถามพวกเขาว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรจากนั้นเขาได้ตรวจสอบระดับการประสานงานระหว่างจิตวิญญาณแต่ละดวงเป็นการส่วนตัว ตลอดจนระดับจิตสำนึกของจิตวิญญาณแต่ละดวง หลังจากใช้เวลาทั้งวันเขาก็สามารถรวบรวมข้อมูลจำนวนมหาศาลได้ในตอนกลางคืนเขาได้เชิญตัวแทนมนุษย์ สองสาม คนรวมทั้งสัตว์วิญญาณที่เป็นตัวแทนของสัตว์วิญญาณ ทุกท่าน หัวยุงห้าวกล่าวขณะที่เขาโค้งคำนับให้ทุกคนที่อยู่ที่นั่นแต่ทว่าตัวตนเหล่านี้มีอิทธิพลอย่างไม่น่าเชื่อในทั้งทวีปโดยเฉพาะอย่างยิ่งอสูรเทพตี้เถียนซึ่งน่าจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปโต้หลัวทั้งหมด ตี้เถียนพยักหน้าให้หัวอยู่เฮา เขาอบอุ่นกว่าเมื่อก่อนอย่างเห็นได้ชัด หัวอยู่เฮากล่าวต่อว่า ผู้อาวุโส อัตราความสำเร็จของการทดลองเมื่อวานนี้ช่างน่ายินดีอัตราความสำเร็จสูงกว่าร้อยละเก้าสิบซึ่งบ่งชี้ว่าการวิจัยของข้าประสบความสำเร็จวันนี้ข้าได้ทำการวิจัยและทดลองเพิ่มเติมซึ่งแสดงให้เห็นว่าสถานการณ์เป็นไปในเชิงบวกตอนนี้วิญญาจารย์และจิตวิญญาณที่หลอมรวมเข้าด้วยกันนั้นมีการประสานงานกันเป็นอย่างดีโดยเฉพาะวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่มีธาตุเดียวกันกับจิตวิญญาณของพวกเขา หลังจากการหลอมรวมเข้าด้วยกัน ความแข็งแกร่งของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และจิตวิญญาณของพวกเขายังคงมีสติสัมปชัญญะและรับรู้ แต่ทว่าสองจิตวิญญาณนั้นเป็นข้อยกเว้นก่อนหน้านี้ ทั้งคู่ได้รับความเสียหายอย่างมากจากสมอง และในกระบวนการหลอมรวมพวกเขาหมดสติไป ที่เถียนพยักหน้า เขาสามารถยอมรับความล้มเหลวได้บ้าง เพราะนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ด้วยประสบการณ์ที่มากขึ้นเขาเชื่อว่ากระบวนการนี้จะดีขึ้น หัวอยู่เห้ากล่าวต่อว่า นอกจากศาสตร์วิญญาณทั้งสองนี้แล้ว จิตวิญญาณอื่นๆก็อยู่ในสภาพที่ดี พวกเขาสามารถต่อสู้ตามเจตจำนงของตนเอง และยังสามารถช่วยเหลือวิญญาจารย์ของพวกเขาได้ในระดับหนึ่ง จากการวิจัยของข้า ข้าได้ค้นพบว่าสำหรับจิตวิญญาณอายุร้อยปี พวกเขาสามารถให้ทักษะวิญญาณแก่วิญญาจารย์ของพวกเขาเท่านั้น นอกจากนี้ในอนาคต พวกเขาจะไม่ให้ทักษะวิญญาณอีกต่อไป แต่ถ้าว่าความต้องการพลังวิญญาณของวิญญาจารย์มีน้อยที่สุด และการหลอมรวมประเภทนี้ประสบความสำเร็จมากที่สุด สำหรับจิตวิญญาณอายุพันปี เมื่อพวกเขาลงนามในสัญญาที่เท่าเทียมกับวิญญาจารย์ พวกเขาจะต้องใช้เวลานานกว่าจะหลอมรวม พวกเขามีความต้องการที่สูงขึ้นของกันและกัน เมื่อทั้งสองฝ่ายหลอมรวม ข้าสามารถช่วยประสานทั้งสองฝ่ายได้ในระดับหนึ่ง หากไม่สำเร็จ อัตราความสำเร็จจะลดลงอย่างมาก นอกจากนี้ การหลอมรวมเหล่านี้ต้องการพลังจิตวิญญาณมากขึ้น จากทั้งวิญญาจารย์และสัตว์วิญญาณ จากการศึกษาปัจจุบันของข้า เป็นเรื่องยากสำหรับวิญญาจารย์ที่จะได้รับจิตวิญญาณใหม่ หลังจากการหลอมรวมกับจิตวิญญาณพันปี เว้นแต่การฝึกฝนจิตวิญญาณของพวกเขาจะพิเศษ ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่พวกเขาจะได้รับประสบการณ์การหลอมรวมที่ประสบความสำเร็จครั้งที่สอง หัวอยู่ห้าวกล่าวถึงข้อเสียของการหลอมรวมจิตวิญญาณ จากความยินยอมของเขาเอง ทั้งที่เถียนและปีจี้พยักหน้า เมื่อได้ยินเรื่องนี้ พวกเขาพอใจในตัวเขามาก คำพูดของเขาเพียงพอที่จะแสดงให้เห็นถึงความจริงใจของการทดลองของเขา หัวอยู่ห้าวกล่าวต่อว่า เมื่อพูดถึงศาสตร์วิญญาณหมื่นปี มันจะยากมากสำหรับพวกเขาที่จะได้รับการหลอมรวมจิตวิญญาณ ข้าต้องใช้พลังวิญญาณของข้ามากขึ้น เพื่อควบคุมอารมณ์ของพวกเขา นั่นก็เพราะว่าหลังจากที่สัตว์วิญญาณไปถึงธรณีประตูหมื่นปี มันจะกลายเป็นความรู้สึกและฉลาดขึ้นอย่างมาก อารมณ์มันจะควบคุมได้ยากขึ้น นอกจากนี้ พลังและความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณของพวกมันจะเพิ่มขึ้น และด้วยเหตุนี้ ความเป็นอิสระของพวกมันจะทำให้พวกมันปฏิเสธสัญญาในระดับหนึ่ง เมื่อพวกมันทำสัญญากับวิญญาจารย์ทั้งสองฝ่าย จะต้องการพลังทางจิตวิญญาณมากขึ้น นอกจากนี้ ความเจ็บปวดที่วิญญาจารย์เหล่านี้ต้องทน จะเกินระดับที่มนุษย์ทั่วไปสามารถทนได้ ดังนั้น ในกระบวนการทำสัญญานี้ วิญญาจารย์จะต้องแสดงเจตจำนงที่แข็งแกร่งมาก แต่ทว่า ข้ามั่นใจว่าเว้นแต่วิญญาจารย์จะมีวิญญาณยุทธการต่อสู้แบบจิตวิญญาณอย่างข้า มันเป็นไปไม่ได้ที่วิญญาจารย์จะล้อมรวมเป็นครั้งที่สองหลังจากที่เขาได้ล้อมรวมกับจิตวิญญาณหมื่นปีแล้วแต่ถ้าว่าจิตวิญญาณพันปีและจิตวิญญาณหนึ่งหมื่นปีมีประโยชน์มากกว่าจิตวิญญาณร้อยปีอย่างเห็นได้ชัดผ่านการสนทนาของข้ากับวิญญาจารย์และจิตวิญญาณ ข้าได้ตระหนักว่าจิตวิญญาณพันปีมีสองทักษะวิญญาณสามารถล้อมรวมกับวิญญาจารย์ได้ แต่ถ้าว่าหลังจากการล้อมรวมทักษะวิญญาณแรกของมันสามารถล้อมรวมกับวิญญาจารย์ได้เช่นกันกล่าวอีกนัยหนึ่งวิญญาจารย์สามารถใช้ทักษะวิญญาณนี้ราวกับว่าเขาได้รับวงแหวนวิญญาณอีกอันจิตวิญญาณสามารถใช้ทักษะวิญญาณนี้เป็นส่วนหนึ่งของทักษะการต่อสู้ทักษะวิญญาณอื่นๆจะถูกซ่อนอยู่ในร่างของจิตวิญญาณหากการฝึกฝนของวิญญาจารย์ถึงระดับคอขวดของระดับถัดไป จิตวิญญาณสามารถปลดปล่อยทักษะวิญญาณเพื่อเป็นวงแหวนวิญญาณต่อไปของวิญญาจารย์เงื่อนไขเบื้องต้นคือวิญญาจารย์ต้องยอมรับมัน จากมุมมองของข้ามีความเป็นไปได้สูงที่วิญญาจารย์จะยอมรับเพราะจิตวิญญาณของพวกเขาสามารถปลดปล่อยวงแหวนวิญญาณที่มอบให้เท่านั้นสิ่งนี้จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับจิตวิญญาณของพวกเขา และชดเชยความแตกต่างระหว่างวงแหวนวิญญาณนี้กับวงแหวนวิญญาณระดับสูงในเวลาเดียวกันยิ่งระดับของวงแหวนวิญญาณนั้นสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งยากขึ้นเท่านั้นที่จะได้มันมาและหาวงแหวนที่เหมาะกับตัวเองได้ยากขึ้นเหตุใดเขาจึงไม่ใช้ทักษะวิญญาณที่จิตวิญญาณสามารถมอบให้ได้สำหรับวิญญาจารย์หลายคนนี่ไม่ใช่ทางเลือกที่ยาก เมื่อพูดถึงจิตวิญญาณอายุหมื่นปีพวกมันมีประโยชน์มากกว่าสำหรับวิญญาจารย์ประการแรกประโยชน์ที่ใหญ่ที่สุดของจิตวิญญาณหมื่นปีคือการที่พวกเขามีสติสัมปชัญญะแม้ว่ายากที่จะล้อมรวมเข้ากับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่เมื่อเสร็จแล้วสติปัญญาของพวกเขาจะช่วยให้พวกเขาสามารถล้อมรวมความสามารถในการต่อสู้ของตนเองกับวิญญาจารย์ของพวกเขา ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากในประการหลังในการต่อสู้จิตวิญญาณจะเป็นส่วนหนึ่งของความสามารถในการต่อสู้ของวิญญาจารย์และนั่นก็ดีกว่าให้ทักษะด้านวิญญาณด้วยซ้ำ สัตว์วิญญาณอายุหมื่นปีตามการฝึกฝนของมันสามารถให้ทักษะวิญญาณได้ สามถึงสี่ ทักษะสำหรับวิญญาจารย์ซึ่งมีตัวเลือกให้เลือกในการเปรียบเทียบวิญญาจารย์สามารถพึ่งพาโชคได้เมื่อรวมรวมกับวงแหวนวิญญาณเท่านั้นนอกจากนี้เมื่อได้รับจิตวิญญาณหมื่นปีโดยที่มีวงแหวนวิญญาณอยู่แล้วหกวงเราจะเลือกวงแหวนวิญญาณที่จิตวิญญาณนำมาด้วยเมื่อเพิ่มวงแหวนที่เจ็ดสิ่งนี้จะทำให้แน่ใจได้ว่าทักษะวิญญาณจะถูกปลูกฝังในจิตวิญญาณทำให้จิตวิญญาณมีความสามารถเพิ่มเติมสำหรับวิญญาจารย์ นี่เท่ากับการได้รับวงแหวนวิญญาณหมื่นปี ทักษะวิญญาณที่เจ็ดของวิญญาจารย์ คือกายแท้วิญญาณยุทธซึ่งไม่มีทักษะวิญญาณติดตัวไปด้วย นี่คือสิ่งที่ทำให้เราสับสน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เนื่องจากประโยชน์ของวงแหวนที่เจ็ดโดยการมอบทักษะวิญญาณที่เจ็ดให้กับจิตวิญญาณของตัวเอง ปัญหานี้จะหมดไปแม้ว่าวิญญาจารย์จะไม่สามารถใช้ทักษะวิญญาณได้ แต่มันยังคงเป็นประโยชน์ต่อเขาอย่างมาก นี่เทียบเท่ากับการมีทักษะวิญญาณพิเศษหนึ่งทักษะ มันยอดเยี่ยมขนาดไหน หัวอยู่เฮ้าอธิบายอย่างชัดเจน มนุษย์และสัตว์วิญญาณที่ได้ยินเขาต่างก็พยักหน้า ทางด้านจิตวิญญาณของวิญญาจารย์ที่ทรงพลัง ดวงตาหลายดวงเป็นประกาย วิญญาจารย์ที่ทรงพลังเหล่านี้ ต่างก็คิดว่ารูปแบบการต่อสู้ของเหล่าศิษย์จะเปลี่ยนไปอย่างไร หลังจากที่พวกเขาได้รับจิตวิญญาณ ในฐานะกลุ่มทดลองชุดแรก พวกมันล้ำหน้าพวกเขาแล้ว ลี่เถียนกล่าวว่า ผลประโยชน์เหล่านี้ดีมาก ปัญหาตอนนี้คือ อัตราความสำเร็จของวิญญาจารย์ที่ทำสัญญาเหล่านี้ด้วยตัวเองเป็นเท่าไร หากเราไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ ไม่ว่าจิตวิญญาณจะดีแค่ไหน สัตว์วิญญาณอย่างเราเท่านั้นที่มีอันตรายมากกว่า หวาอยู่เฮาพยักหน้าและกล่าวว่า ข้าได้พิจารณาปัญหานี้แล้ว สิ่งที่ข้ามั่นใจได้ในตอนนี้คือ ถ้าพวกมันพยายามรวมเข้ากับสัตว์วิญญาณอายุร้อยปี อัตราความสำเร็จก็จะใกล้เคียงกับของข้า แต่ทว่าหากพวกเขาทดลองใช้กับสัตว์วิญญาณอายุพันปีหรือหมื่นปี อัตราความสำเร็จจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ทว่าอาจไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไป ในการทำสัญญากับสัตว์วิญญาณ และเสร็จสิ้นการแปลงจิตวิญญาณ จุดสำคัญมากคือพลังทางจิตวิญญาณของวิญญาจารย์ที่เกี่ยวข้อง เมื่อสัตว์วิญญาณและวิญญาจารย์เต็มใจ พลังวิญญาณของพวกเขามีความสำคัญอย่างยิ่ง ดังนั้นจึงมีสถานการณ์หนึ่งที่เป็นประโยชน์อย่างมาก ต่อกระบวนการหลอมรวมจิตวิญญาณ ไม่เพียงแต่เพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จอย่างมากเท่านั้น แต่ยังเป็นประโยชน์ต่อวิญญาจารย์อย่างมากอีกด้วย อะไรนะ มีวิธีนั้นใช่ไหม มันคืออะไร พรหมยุทธกายาตูบูซีถาม จากน้ำเสียงของเขาตอนนี้ เขาไม่ได้ปฏิบัติต่อหัวอยู่เฮาในฐานะรุ่นน้อง แต่ยกให้หัวอยู่เฮามีสถานะเท่าเทียมกับเขา หัวอยู่เฮากล่าวว่า วิญญาจารย์ต้องชะลอการรับวงแหวนวิญญาณในลำดับถัดไป ข้าจะยกตัวอย่าง เมื่อพลังวิญญาณของปรมาจารย์วิญญาณสี่วงแหวน ถึงระดับ ห้าสิบ ภายใต้สถานการณ์ปกติ เขาจะพยายามหาวงแหวนวิญญาณอีกอัน เพื่อกลายเป็นราชาวิญญาณห้าวงแหวนใช่ไหม เมื่อเขาได้รับวงแหวนวิญญาณ วงแหวนวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดที่เขาได้รับคือวงแหวนวิญญาณหมื่นปี แต่เขาไม่สามารถรับวงแหวนวิญญาณที่มีอายุสองหมื่นปีหรือมากกว่านั้น ข้าจะไม่ลงรายละเอียดแต่ทุกคนเข้าใจข้าใช่ไหม มนุษย์ที่มีอำนาจหลายคนต่างพยักหน้า หัวอยู่ห้าวกล่าวว่า แล้วถ้าเขาไม่ล้อมรวมกับวงแหวนวิญญาณของเขาในตอนนี้ล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น หมื่นปีที่แล้วอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนซือไรเคอร์บอกเราในการวิจัยของเขาเกี่ยวกับสิบแกนหลักของโลกวิญญาจารย์ว่า พลังวิญญาณจะสะสมอย่างต่อเนื่อง จนกว่าวิญญาจารย์จะได้รับวงแหวนวิญญาณถัดไป ก่อนที่มันจะระเบิดออกมา กล่าวอีกนัยหนึ่ง หากเราฝึกฝนต่อไป พลังวิญญาณจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่มันจะไม่เปิดเผยตัวมันเอง สำหรับวิญญาจารย์หลายคน พวกเขาไม่สามารถทนต่อความล่าช้าเช่นนี้ได้ ท้ายที่สุดเมื่อได้รับวงแหวนวิญญาณ พลังวิญญาณจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งมาพร้อมกับการพัฒนาคุณภาพของความแข็งแกร่งของวิญญาจารย์ แต่ทว่าหากวิญญาจารย์ไม่รับวงแหวนวิญญาณในขณะนี้ และยังคงฝึกฝนต่อไป เขาจะไม่เพียงแค่พัฒนาพลังวิญญาณของเขาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงพลังจิตวิญญาณของเขาอีกด้วย สำหรับวิญญาจารย์ทั่วไป พลังจิตวิญญาณของเขาจะเพิ่มขึ้น พร้อมกับพลังวิญญาณของเขา ยิ่งเขาฝึกฝนมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งมีสมาธิมากเท่านั้น พลังทางจิตวิญญาณของเขาก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น หากพลังวิญญาณของเขาถูกระงับได้ชั่วขณะหนึ่ง และเขามีเวลามากขึ้นในการพัฒนา พลังทางจิตวิญญาณของเขาสามารถบรรลุเกณฑ์ได้อย่างง่ายดาย เมื่อเขาล้อมรวมกับจิตวิญญาณของเขา ในเวลาเดียวกัน การฝึกฝนแบบนี้จะทำให้วิญญาจารย์มีความมั่นคงและความยืดหยุ่นมากขึ้น ลักษณะที่มีความสำคัญเมื่อพูดถึงการหลอมรวมจิตวิญญาณ อัตราความสำเร็จจะเพิ่มขึ้นตามธรรมชาติ แม้ไม่มีค่าสัญญาก็สำเร็จได้ ในสถานการณ์ที่เหมาะสม หากวิญญาจารย์สี่วงแหวนสามารถเพิ่มพลังวิญญาณของเขาถึงระดับ หกสิบ ก่อนได้รับจิตวิญญาณ ข้าสามารถรับประกันได้ว่าอัตราความสำเร็จของเขาจะสูงมาก แม้ว่าจะมีจิตวิญญาณ หนึ่งหมื่น ปีก็ตาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเสร็จแล้ว เขาจะได้รับวงแหวนวิญญาณหมื่นปีสองวง ซึ่งจะทำให้ความสามารถและความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก ตู่บูสีพยักหน้าไม่หยุด เงื่อนไขที่หัวอยู่ห้าววางไว้ สามารถบรรลุได้อย่างแน่นอนในสำนักกายา มีวิญญาจารย์ที่ฝึกฝนเช่นนี้ สำหรับศิษย์ที่วิตกกังวลบางคน เขาจงใจปฏิเสธวงแหวนวิญญาณของพวกเขา เพื่อที่พวกเขาจะได้พัฒนาบุคลิกภาพของพวกเขา ผู้อาวุโสสวนกล่าวว่า คาถาสัญญาของเจ้าดูยากมาก ต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะเชี่ยวชาญ หัวอยู่ห้าวกล่าวว่า ข้าก็พิจารณาเรื่องนี้เช่นกัน ข้าเชื่อว่ามันไม่เหมาะสำหรับทุกคนที่จะเรียนรู้มัน เมื่อมีคนรู้วิธีทำสัญญา วิญญาจารย์จะพบว่าเป็นการยากที่จะต้านทานการล่อลวงในการค้นหาจิตวิญญาณ พวกเขาจะออกไปค้นหาสัตว์วิญญาณ และกระบวนการหลอมรวมจิตวิญญาณนั้นยากมาก เมื่อมันล้มเหลว สัตว์วิญญาณจะได้รับบาดเจ็บ และวิญญาจารย์ก็จะไม่รอดพ้นอันตรายเช่นกัน เป็นการดีที่สุดสำหรับคนอย่างข้าที่จะอำนวยความสะดวกในกระบวนการในฐานะบุคคลภายนอกสิ่งนี้ จะเพิ่มอัตราความสำเร็จสูงสุดและป้องกันไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้รับบาดเจ็บนอกจากนี้วิญญาจารย์ยังสามารถรับแรงกดส่วนหนึ่งที่วางไว้บนวิญญาจารย์ได้สิ่งนี้จะทำให้กระบวนการสัญญาง่ายขึ้นมาก ผู้อาวุโสส่วนขมวดคิ้วและพูดว่าเจ้าเป็นแค่คนคนหนึ่งจะช่วยทุกคนได้ไหม หัวอยู่ห้าวกล่าวอย่างมั่นใจว่าแน่นอนว่าข้าไม่สามารถทำคนเดียวได้แต่ทว่าข้าเชื่อว่ามีบางคนที่มีความสามารถเพียงพอ สิ่งนี้กระตุ้นความสนใจของตี้เถียนและเขาถามหัวอยู่ห้าวว่าคนแบบไหน หัวอยู่ห้าวตอบว่าวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้แบบจิตวิญญาณอย่างข้า โดยปกติพวกเขาจะฝึกฝนพลังจิตวิญญาณของพวกเขายิ่งพลังจิตวิญญาณของพวกเขาแข็งแกร่งมากเท่าไร วิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นดังนั้นในแง่ของพลังจิตวิญญาณแม้แต่อัคราจารย์วิญญาณที่มีวงแหวนวิญญาณสามวงก็ยังมีพลังทางจิตวิญญาณมากกว่าจักรพรรดิวิญญาณทั่วไปด้วยพลังจิตวิญญาณในฐานะคนกลางโอกาสของความสำเร็จจะสูงขึ้นตามธรรมชาตินอกจากนี้หลังจากที่พวกเขาเรียนรู้ขั้นตอนสัญญาจากข้าแล้วมันจะเพิ่มโอกาสให้พวกเขามากขึ้นไปอีก แม้ว่าจะมีวิญญาจารย์ไม่มากนักที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทจิตวิญญาณพวกเขายังคงเป็นส่วนสำคัญของประชากรแต่ทว่ามีสัตว์วิญญาณประเภทจิตวิญญาณเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะแข็งแกร่งถ้าเราสามารถรวบรวมพวกเขาได้ข้าจะฝึกพวกเขาและรับประกันว่าหลังจากนั้นอัตราความสำเร็จของการหลอมรวมจิตวิญญาณที่อาศัยโดยพวกเขาจะสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นอัตราความสำเร็จเฉพาะจะขึ้นอยู่กับการฝึกฝนจิตวิญญาณของวิญญาจารย์เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะแบ่งพวกเขาตามการฝึกฝนของพวกเขาผู้ที่มีพลังจิตวิญญาณที่ทรงพลังกว่าจะช่วยจิตวิญญาณและวิญญาจารย์ระดับสูงและผู้ที่มีพลังจิตวิญญาณน้อยกว่าจะล้อมรวมจิตวิญญาณอายุสิบปีและร้อยปีเข้ากับวิญญาจารย์ระดับล่างซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ